กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่าน ผมได้มาตั้งนานแล้วนะครับเนี่ย เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตติดอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เหรียญนี้เป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ย ถ้าติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากเราก็ยังพอมีให้หาเก็บอยู่ในทุกวันนี้นะครับราคาดีด้วยนะครับเนี่ย เราดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ สีทองจะกลายเป็นสีดำปีแล้วครับท่านเพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่าน มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยขอบเฟืองโอ้โหสุดยอดครับ คมชัดเจ๋วมากเลยครับท่านมีรอยเดึกสึกหรอนิดๆหน่อยๆครับรอยบุบรอยบี้ก็มีครับแต่ไม่มากอะไรครับดูสิครับเนี่ยโอ้โหเจ๋งมากเลยครับแบบนี้ครับหายากมากครับที่เจอแบบนี้ได้ง่ายครับท่าน ไม่ธรรมดาเลยครับที่เจอแบบนี้ครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับ ประเทศไทยครับอักษรเบรลสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างประมาณที่หนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับท่านโอ้โห ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยสิครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าห้าสี่นี่นะครับท่าน โอ้โหสุดยอดเลยครับท่านคุณจะหาเจอได้เนี่ยครับ เหรียญนี้ คือ ไม่ธรรมดาเลยนะครับกว่าจะเจอได้เนี่ยอยู่ที่อันดับที่เก้าซะด้วยนะครับเนี่ยอันดับที่เก้าของเหรียญที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมาอีกนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาด้านล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวดูคู่มือแป๊บหนึ่งครับท่าน ขอโทษทีนะครับมันอยู่ไกลเกินไปครับมองไม่ค่อยชัด จำนวนการผลิตอยู่ที่สามล้านเหรียญพอดีพอดีครับท่าน สามล้านเหรียญพอดีพอดีเลยนะครับสำหรับ ปีสองห้าห้าสี่ปีนี้ครับท่านในระดับยูซีนะขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ สามเอ้ยสี่สิบถึงห้าสิบบาทเลยนะครับ